นี่นะครับทางเข้าหมูของผมนะครับทางเข้าคอกหมูผมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คอกก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ให้เพื่อนๆได้ รู้นะครับว่าการทำคอกแบบไหนหรือว่าอย่างไร จะทำให้หมูผสมติดหรือไม่ติดนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกเลยนะครับว่าผมทำคอกแบบนี้ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ของผมนะครับตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ก็ อยู่นี่นะครับ อันนี้จะเป็นหมูแม่พันธุ์นะครับอันนี้ตัวนี้ยังไม่ติดนะครับนี่ แล้วผมเคยทำคอกแบบนี้ครับคอกแคบๆนะครับผมจะให้ดูครับ เนี่ยครับ คอกแคบๆขนาดนี้ครับ ประมาณ ไอ้1 เมตรนะครับ1 เมตรครึ่งนี่แหละครับมันแคบเกินไปนะครับสำหรับหมูแล้วทีนี้หมูมันเกิดความเครียดนะครับก็เลย ทีนี้ผมก็เลยทำคอกแบบใหม่นะครับ นี่ครับทำคอกแบบใหม่ทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ คอกให้กว้างให้มันได้เลี้ยวตัวได้ครับเวลามันออกมันจะได้ออกกำลังกายนะครับ คอกนี่ก็ไม่ต้องล้างบ่อยนะครับนี่ หมูตัวนี้คือผสมติดแล้วนะครับนี่ ครับแม่พันธุ์ ติดแล้วนะครับ หลังจากที่หมูตัวนี้ผสมมา3 ครั้งนะครับไม่ติดแต่ว่ามาเป็นคอกแล้วให้มันได้ออกกำลังกายคือแล้วก็ให้มันกินกล้วยสุกแล้วก็ผลไม้สุกมะละกออย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ ผสมติดนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าการทำคอกก็มีส่วน ที่ทำให้หมูติดหรือไม่ติดนะครับ นี่นะครับ นี่หมูแม่พันธุ์ของผม ตัวนี้เป็นแม่แรกนะครับเป็นแม่ชุดแรก ผสมติดแล้วครับ ล้างคอกก็ประมาณ อาทิตย์ 1-2 อาทิตย์นะครับก็จะล้างครั้งหนึ่งครับเพราะว่า ข้างล่างนะครับก็จะให้มันมีที่นุ่มๆให้มัน เวลาหมูมันนอนลงนะครับก็ให้ มันสัมผัสกับพื้นไม่ให้มันแข็งเกินไปนะครับก็ให้มันนุ่มๆนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายมันนะครับนี่คือรางอาหารของมันนะครับ ก็ให้มันเป็นเครื่องออกกำลังกายโดยอัตโนมัติไปเลยนะครับ นี่นะครับ ผสมติดแล้วนะครับนี่ ครับ ก็รอดูผลงานครับว่าจะได้กี่ชุดเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ครับหมูก็ราคาดีมากครับถือว่าดีมากเลยเพราะว่า หมูหน้าฟาร์มนะครับตอนนี้ประมาณโลละ90ถ้าจับที่บ้านเราก็ประมาณกิโลละ80นะครับ70 ถึง 80นะครับ ไม่ต่ำนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยว ข้างหน้านะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการของผมเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับทฤษฎีของใครเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเริ่มแรกเนี่ยผมเนี่ยเลี้ยงหมูมา ผมซื้อหมูเม่พันธุ์มาได้2ตัวครับ แล้วผมก็ เลี้ยงมาเรื่อยๆครับ ผสมครั้งแรกก็ผสมไม่ติดนะครับ พยายามหลายครั้งนะครับ ประมาณ 2-3 ครั้งเลยนะครับ แล้วผมก็เลยมีวิธีแก้คือว่า ทำคอกให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้แม่หมู ไม่เกิดความเครียดนะครับ ให้มันมีช่องเดินช่องอะไร หลายๆอย่างนะครับ ให้มันได้ออกกำลังกายพูดง่ายคือว่าให้มันได้ออกกำลังกายนะครับ ผมก็เลยแก้วิธีนี้แล้วก็ หา พวกผลไม้พวกอะไรมาบำรุงนะครับ เพราะว่าแม่หมูผมตัวนี้คือผสมมาแล้ว 3 ครั้งนะครับ ไม่ติดทีนี้มาผสมอีก ครั้งสุดท้าย ก็ว่าถ้ามันติดผมว่าจะขายครับ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ติดครับ เพราะว่าผม มีวิธีการจัดการแบบอื่นนะครับ ผมก็เลย จะมาแนะนำและก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ